สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มากินข้าวครับ มากินข้าวกันนะพี่น้องเนาะ กินข้าวกับหมกไส้ปลาช่อนพี่น้องเนาะ หมกไส้ปลาช่อนครับเนาะ แซ่บๆกันเลยครับเนาะ เดี๋ยวให้มึงเนาะ ขออนุญาตใส่มือพี่น้องเนาะ ไส้ปลาช่อนใหญ่ๆพี่น้องเนาะ ป๊าดโธ่ นี่ขมลอมพี่น้องเนาะ นี่ครับ ตอนบางอย่างพี่น้องเนาะพี่ อันนี้ไม่ใช่ปลาร้านะครับ เป็นไส้ปลาช่อนนะพี่น้อง ไส้ปลาช่อนนา อร่อยดูดนิ้วครับนะ นะครับ มา ขมๆอำลำนะจ๊ะครับ นี่ครับ แซ่บๆนะจ๊ะ อีกตามเคยนะ นี่ครับ ก็มีไข่เค็มนะ ไข่เค็ม ไข่เป็ดไร่ทุ่งนะพี่นะ นี่ครับ ไข่เค็ม แซ่บๆกันมา วันนี้แซ่บๆนัวๆกัน เดี๋ยวขออนุญาตกินขนมปังไปนะ ขอเป็นฝรั่งสักวันหน่อย ไส้เน้นๆ อร่อย อร่อยเต็มคำ มีขนมปังด้วย ไส้ปลาช่อนด้วย แล้วมีข้าวเหนียวด้วยพี่น้องนะ มีแต่แป้งครับ มีแต่แป้ง ครับ มา มีไงนะ ก็เขาไม่ไงกัน แซ่บจวดจ้าดเลยพี่น้องนะ มาตัว หมกไส้ปลาค่อเป็นแซ่บนะ หากินยากนะ หมกแบบบ้านเฮาเป็นเนาะ มันหอม ใส่เครื่องหลายก็แซ่บ บ่คาวเป็นเนาะ ใส่เครื่องเน้นๆ อร่อยไม่คาว แล้วก็หอมด้วย หมกแบบบ้านๆเฮาเป็นเนาะ ตำเคียงใส่ข่า ตะไคร้ อันกุดหัวหอม กระเทียม หอมได้การเลยนะ ครับ เคียงหลายเป็นเนาะ บ๊ายบายครับ สู้ๆครับ แล้วส่งกำลังใจให้เพื่อนร่วมทางทุกท่าน สู้ต่อไป บ๊ายบาย